สวัสดีครับมาดูจุดร่วมครับเนี่ย บ้านบิงครับมันร่วมจาก3เลนหรือ2เลนบริเวณบ้านบิง นี่ครับบ้านบิง บ้านบิงอำเภอโนนสูงโคราชนะครับ ตอนนี้ก็ คือจุดที่มีปัญหาของอำเภอโนนสูง ของเส้นมิตรภาพจุดหนึ่งก็คือบริเวณนี้นะครับคือจาก แยกอำเภอโนนสูงเนาะ มาตรงนี้ครับเป็นบ้านบิง สีม่วงๆครับเนี่ย3เลนมันจะเหลือมาบีบมา2เลน คือมันจะแก้ปัญหาที่เขาทำเนาะแก้ปัญหาต้องไอ้ ตัวอำเภอแยกอำเภอเราก็วิ่งไปถึงนู่นในมิสาพอดีแยก ทางอำเภอเมืองวิ่งไปมาเลี่ยงเมืองครับ ก็จุดนี้เพราะนั้นเวลาช่วงปีใหม่นะ สงกรานต์กับปีใหม่ จะติดตรงนี้ครับแล้วก็รถเขาก็จะเลี่ยงเข้าไปทางตัวอำเภอโนนสูงก็จะไปติดข้างในครับ แต่ทางนี้ก็ถามว่าติดไหมโอ้จะติดเนี่ยติดยาวนะครับ5 โล 6 โล 10 โลเลยครับเพราะนั้นก็ติดยาวอยู่เพราะนั้นก็ เขาก็จะมักจะเลี่ยงวิ่งเข้าไปทางเส้นอำเภอโนนสูง ไม่อาจจะเป็น10 โล 3-4 โลเนี่ยติดได้อยู่ครับเพราะนั้นก็ มันวิ่งเข้าอำเภอสูงเราจะวิ่งมาข้างหน้าแล้วก็จะอ้อมตรงเนี้ย ข้างหน้าก็จะไปออกทางบ้านสะจัน จากนี้ไปสะจันประมาณ10 โลเนาะ10 โล นิดๆแต่ว่าความหมายมันก็จะวิ่งเข้าอำเภอโนนสูงนู่นวิ่งเข้าไปอ้อมนู่นต่อ เอาตัวอำเภอนะก็จะออกเลยถามว่าแล้วก็ไม่ได้วิ่งนะครับแต่นี่ก็จะไม่ ก็วิ่งเลี่ยงเมืองก็ออกมาก็มาออกเส้นเดิมเนี่ยเนาะ2 ปีอะประมาณ2 ปีก็ทำไมรถติดในภายในอำเภอโนนสูงรถจะวิ่งช้านะ คือแต่ละคนก็ จับ GPS ไปอ๋อเลี่ยงเมืองได้ก็เข้าไปก็กลับมาออกมาก็ติดแต่หนึ่งก็ติดทางนี้ก็ติดแต่ผมแนะนำนะครับ คือจาก3เลนมา2เลนเนี่ยมันจะติดก็ติดใช่ไหมแต่ก็วิ่งตามกันมาเรื่อยๆนะ ประมาณนั้นจาก3เบียดไป2มันก็ติดอยู่แล้วแหละบางคนเห็นเลน3มันมีจุด มอไซค์ก็จะเป็นเลน4แล้วไปขี่เลนรถใหญ่จะวิ่งเลนมอไซค์ก็กลายเป็น4เลนก็จะเบียดหรือ2เลน3หรือ2 4หรือ2ยิ่งไปใหญ่ครับจะติดเหมือนเป็นปัญหา ซึ่งแก้ตกไหมแล้วตอนนี้แก้ไม่ได้ เพราะทางของเรียนใช่ไหมล่ะอันนี้คือตำบลดอนชมพูจากตำบลบิงเข้ามาอำเภอตำบลดอนชมพูแล้วนะครับ ครับประมาณนี้ วิ่งทำขยายก็2คนเนาะเข้าพรรษาก็ไม่มีปัญหาช่วงปีใหม่ก็สงกรานต์คนก็ เพราะนั้นก็เลี่ยงการที่จะมาพร้อมกันเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะหลีกกันอยู่แล้วแต่โอกาสคนรถคนมากเนาะก็จะเป็นต้อง ติดนิดนึงแต่แจ้งให้ทราบจุดนี้จะติด อยากหลีกจริงก็มาแต่เช้ามืดอะไรประมาณ แต่ผมสังเกตดูประมาณ6 โมง1 โมง2 โมงเนี่ยติดเลยระเดือดระดึงเลยนะครับ นี่ก็เล่าสู่ฟังสภาพจริงๆเป็นแบบนี้นะครับก็จะเตรียมตัว ก๋วยเตี๋ยวแถวดอนชมพูแล้วนะครับอำเภอโนนสูงของเราเองครับสวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่2 ธันวาคม68ครับอำเภอโนนสูงจะถึงปีใหม่เลยนะครับเนี่ยเราก็จะติดวันนั้นก็ มารีวิวให้ดูครับสวัสดีครับตอนนี้บ่ายโมง บ่ายทองนะครับสวัสดีครับ